ว้าว สวัสดีฮะ นี่คือเกม A Day in the Life of Death feel แบบหนึ่งวันกับชีวิตแห่งความตายอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าภาพ art น่ารักอีกแล้วนะฮะ ก็เลยเข้ามา ไปดูกันว่าเกมนี้คืออะไร คุณปู่มีเสียงเหมือน เอ็น พี ซี ไหมครับ โอ้โห ในที่สุดเวลาของฉันก็มาถึงแล้วสินะ ทำเสียงคนแก่ไม่เป็น อุ้ยน่ารักอ่ะ ขอโทษที่ให้รอนะ พวกเราก็อ่าทำงานล่วงเวลาไปนิดหน่อยน่ะ มีงานมากมายเลยล่ะที่ต้องทำน่ะ คำว่า job เขาแบบฟอนต์ไอ้นี่นะ ตัวยาวๆ เสียงน่ารักมาก อ้าวอ้าวน่ารัก <laughs> ดูเหมือนว่าวิญญาณของเขาจะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะ เอาเลย ทำในสิ่งที่นายต้องทำ กด spacebar หรือคลิกนะฮะ อ๋อ วิญญาณลุงไปแล้ว เอาล่ะ ไปตามเส้นทางเลยนะ เจ้าผู้ล่วงหล่นตัวน้อยเหรอ แบบหรือเพื่อนตัวน้อยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ได้เงินเหรอ โอ้ มันนี่ เอาล่ะ ได้เวลากลับไปด้านนอกแล้วล่ะนะ ฉันคิดว่ายามเช้าที่แสนวุ่นวายเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะนะ อุ้ย เป็นเส้นแบบกระดาษ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีวิญญาณที่โดนจับเหรอ เยอะแยะเลยประมาณนี้หรือเปล่า ฉันสามารถเห็นพวกเขาพยายามที่จะออกมาจาก เอ่อ ความเป็นนิรันดร์เหรอ เลยทางออก นี่ไง พวกเขามาแล้ว เออ ไปเก็บริทึมเหรอ เสียงน่ารักมาก <laughs> เสียงน่ารักไปแล้ว น่ารักจริง มันก็ไม่ได้ริทึมนะ รู้สึก มันไม่ได้ริทึม มัน <laughs> ไม่ได้ตรงจังหวะ แกเป็นเงิน แต่เพลงดีอยู่นะ มีแค่ฉันคิดเองหรือเปล่า หรือว่ามีพวกเขาอีกในวันนี้อะนะ ยังมีพวกเขาอีกในวันนี้ อืม อ่ะ มาแล้ว อีก อีกรอบหนึ่งอะไร อ่าฮะ มันไม่ได้ตรงตามริทึมเลย ไม่ <laughs> เป็นไร ตึง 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 เรามีเส้นแดงให้ดูอยู่ก็โอเค easy ชอบธีม Grim Reaper อ่ายามเช้าตอนนี้ใกล้จะจบลงแล้วล่ะนะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีบางพวกที่มันเร่งรีบอยู่นะ In rush อ๋อแบบมาเร็ว อู้อู้อู้เอาละเอาละเอาละโอ้ oh no คุณ คนที่เราปล่อยไปเขาจะเป็นไงอ่ะ เขาจะแบบ เขาจะใช้ชีวิตแบบ เอ่อตายด้านทรมานกับชีวิตบนโลกมนุษย์ <laughs> ต่อไป อะไรอย่างเงี้ยเหรอน่าสงสารอะว่าพลาดไปคนหนึ่งไม่น่าเลย ฉันคิดว่านี่คงจะหมดแล้วล่ะนะ โทรศัพท์เหรอ นั่นเสียงโทรศัพท์นายหรือเปล่าอ่ะ อุ้ย สีชมพูพิงค์น่ารัก เอ๊ะอุ้ยฉันชอบชอบเสียงนี้
เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงมั่งอะ
เอออรุณสวัสดิ์นะคุณอีอีเอเดลเหรออีเดลอ่าก็แค่ทำงานอ่ะ ก็แค่เก็บเกี่ยว อ่า วิญญาณสักโหลสองโหล อ่า Good morning แล้วกัน Good morning นะคุณเอเดล <laughs> อีอีเดล
อ่าที่รักจ๊ะ เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ใช่คนที่ตื่นเช้าเท่าไหร่ ฉันเกลียดการที่จะต้องทำงานตาม
อ่า เวลาตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอจัดการกับเวลา
แบบนั้นยังไงอะนะ อ่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า มันก็ ฮะ มันก็มีวิญญาณอยู่เยอะแล้วแหละเออผมรู้สึกเหนื่อยมากเลย อันนี้แล้วกัน ระบายให้เขาฟังหน่อย ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลย
อ๋อที่รัก นี่อย่าบอกนะว่าเธออยู่ดึกอยู่ค่ำอยู่คืนอีกแล้วน่ะ
ใช่แล้วล่ะ มีงานให้ทำเยอะมากเลย คุณก็อยู่ดึกเหมือนกัน อ่า คุณมีอะไรที่แนะนำเกี่ยวกับการนอนหลับเหรอ เอ่อ อันนี้แล้วกัน ใช่ มีงานเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะแม่
<laughs> ผมไม่รู้จะไปไงดี แดงก็
นี่พวกเขากะจะให้เธอทำงานถึงกระดูกดำเลยหรือไงน่ะหึอ่านายรู้อ่านายรู้ใช่ไหมว่าฉันจะหมายถึงอะไรน่ะ โอ้ใช่แล้วล่ะฉันจำได้แล้ว อ่าเธอได้เล่นเลเวลใหม่ของ Happy Lala หรือยังอ่ะ
ผมเปลี่ยนเสียงพากย์ไป
ยังอ่ะ
พวก <laughs> เขาดูเป็นเพื่อนกันกว่าที่ผมคิด
มันเยี่ยมมากเลยอะนะ เอาเร็วไปไปไปเล่นเลยโอเค
ขอโหลดแป๊บนะ
ใช่
Happy Lala โอ้เอ๊ะเจอริทึมอีกแล้วเหรออย่าบอกนะกด spacebar เอาแล้ว อันนี้ rhythm ของแท้เลย โอ้โอ้
เต เตโอโอ เอาเอาอือหือไอพวกนี้ ไอพวกบาปหนาแกจะต้องโดนเก็บกวาด <laughs> เอา โอ้โหจีนเตี้ย นายโอเคไหมอ่ะ ฉันเอาข่าวใหม่มาให้ มีวิญญาณชั่วร้ายเต็มไปหมดเลยในวันนี้ คุณแม่เป็นห่วงมากเลยเกี่ยวกับนายอะนะ อันนี้คือคำว่าสีขาวกับสีดำนะฮะจำไม่ได้ว่าอะไรเฮยเซอร์ปะ เซอร์คือคำว่าสีเฮยกับ สีขาวไม่รู้นะคนเรียนจีนไม่รู้เอง ฉันสบายดีฉันเก็บเกี่ยวพวกเขาไปแล้วนะ นายขัดจังหวะการเล่นเกมฉัน <laughs> เราไม่ควรบอกกันปะเขาดูเป็นเจ้านายเราหรือเปล่านะ อืมเพราะว่าคนสองคนนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เทพแห่งความตายอะไรเงี้ยของจีนนะฮะ เก็บเกี่ยวพวกเขาไปแล้วนะฮะบอกเกี่ยวกับงานที่เราทำกันนะ ไม่ เพราะมันยังออกมากันอีก ในสายลมทางตอนเหนือ มันแข็งแกร่งมากเลยในสัปดาห์นี้ ใช่แล้วล่ะมี ผู้สวดส่ง เอ่อ เขาเรียกอะไรบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ นายควรที่จะระวังตัวนะ อ่านายต้องการอาหารไหมอ่ะฉันสามารถเอาข้าวเที่ยงไปให้ได้นะอุ้ยเขาน่ารักนะเนี่ย ไม่ฉันกินมาแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันจะไปกินกับอีเดลทำไมเราดูแบบ ไม่ต้อนรับเขา <laughs> ก็เขาอาจจะ feel เหมือนเจ้านายเราจริงๆแหละเออ ถ้าเป็นไปกินกับเพื่อนแล้วกันนะ จะไปกินกับเอเดลนะ เออนี่พวกนายไปกินด้วยกันที่ Hot Pepper พริกที่พริก <laughs> ยังไงดีร้านอาหารพริกนั่นอีกแล้วเหรออิวว่านายกินอาหารแปลกเป็นบ้าเลยขอโทษนะเอเดล อ๋อ <laughs> แหม อ๋อเรานึกว่าแบบอันนี้เอล <laughs> มันแปลว่าปลาไหลด้วยไม่แน่ใจ โทษทีนะมันเป็นแบบ autocorrect อะเออมันพิมพ์ ให้เอง มันก็ไม่แปลกซะหน่อยมันอร่อยนะน่ะ แต่ว่ามันอร่อยนะ นายไม่สามารถที่จะกินสิ่งที่นายอยากกินได้ไปตลอดนะ การสมดุลน่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ฉันต้องไปแล้วล่ะตอนนี้เออคุยอะไรวะเนี่ย <laughs> คือตอนแรกดูจะจริงจังนะ ขอให้มีวันที่ดีเออขอให้มีวันที่ดีในการทำงานนะ โทรมาหาเรา ทีหลังนะเพื่อจะให้รู้ว่านายเป็นอะไรยังไงโอเค เอาหน้า ออกมาจากโทรศัพท์ของนายได้แล้วตอนเนี้ย ได้เวลาทำงานแล้วล่ะ โอ้โหเดินแบบ อืมพีรีพีไลมากอืมอืม ไม่ต้องตรงเส้นขนาดนั้นก็ได้นะอุ้ยเอาแล้ว เดี๋ยวนะตรงลาล่ามันก็เป็น rhythm อันนี้ช่วยเป็น rhythm ให้หน่อยได้ไหม <laughs> มันต้องมานั่งกะเอง แต่ก็โอเค เสียงน้องแมวน่ารักสุดๆนั่นมัน อารมณ์เหรอ อ่ะก็ วิญญาณยังไงก็เป็นวิญญาณอยู่วันยังค่ำอะนะ ก็แค่เล็งให้เล็งอย่างระมัดระวังอะนะ
อืม อ่า อ่า หนึ่ง เอ้ย เอ้ย ตรวจบัตรครับ ตรวจบัตร อย่าเพิ่งผ่านครับ ไอ้พวกคน เอ่อ ผีผิดกฎหมาย <laughs> ปึ้ง กลายเป็นเหรียญไม่ให้หมด เย่ เอาตังค์มา มันนี่ มันนี่ มันนี่
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ
เปลี่ยนเสียงพากย์แล้ว
มนุษย์พวกนี้เขาใช้ชีวิตอยู่กันไปได้ยังไงนะ
จริง <laughs> น่ากลัวนะแบบว่าเห็นคน โอ๊ยโอ๊ยฮะ ผมเผลอฆ่าคนเหรอ คนบริสุทธิ์ โอ้โน เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาเดินหน้า มีความฝัน มีพ่อแม่ มีลูก มีงานที่ดี ไม่ท้อแท้ในชีวิต แต่ผมเผลอไปฆ่าเขา โอ้โน ยิ่งใหญ่ไหม ขอโทษทีครับ
ฉันคิดว่าตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเกี่ยวกับวิญญาณพวกนี้ นายรออยู่ที่นี่ไปก่อนนะ
ลืมเสียงพากย์จริงจังเลย ช่างมันอะไรกันผมไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้ <laughs> เออคุยกับเพื่อนสรุปผมจะเอาเสียงเขานี้
เฮ้ยอีเดล เอ้ย แล้ว นายคิดไงบ้างอะกับเลเวลของ Happy Lala น่ะ
ฉันชอบมันมากเลยนะ ฉันโดนรบกวนอะ มันก็ยังไม่ได้เป็นแบบที่หนึ่งนะฮะ อือฮึยังไม่ได้เป็นแบบที่หนึ่ง หนึ่งในดวงใจ ก็เอาเป็นฉันโดนรบกวนแล้วกันบอกไปเลย
ฉันโดนรบกวนกลางทันน่ะ
ฮะ เป็น parent เลยเหรอ
ผู้ปกครองของฉันเขาส่ง message มาหาฉันน่ะ
โอ้ว้าว
อ้าวแดง อ้าวแม่งเอ้ย
อะไรเงี้ย ผมไม่รู้จะไปไงจริงนะ
ก็นายไม่ได้ไปเยี่ยมพวกเขาเลยใช่ไหมล่ะ พวกเขาก็คงจะเป็นห่วงละมั้ง ฉันขอคำแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ แน่นอน แล้วมีอะไรกวนใจนายอยู่เหรอ เกี่ยวเรื่องความรักหรือเปล่า
พวกวิญญาณเริ่มทำตัวแปลกไป อ๋อ ผู้ปกครองของฉัน เอ่อ ชอบรบกวนฉันตลอดเลย อ่า ใช่ เกี่ยวกับความรัก กาวมากอันนี้ แต่อยากรู้นะ น้องเขาจะพิมพ์อะไรต่อ แต่เราควรจริงจังไหม ไม่ เราไม่จริงจัง <laughs> แย่อะ อุ้ย เอาแล้วเพื่อน ความเพื่อนมาแล้ว
อะไรนะ
บอกฉันมาให้หมดเลย ฉันรักคุณ โอ้ my god ชอบเพื่อน คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ โอ้ my god ฉันรักในการเก็บเกี่ยววิญญาณ ฉันรักแฮปปี้ลาลา โคตรกาวเลยนี่
ฉันรักเธอนะ โอ้ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน แน่เธอที่ขี้เล่นเป็นบ้าเลยนะเนี่ย เจ้า
เอ่อหัวกระดูกตัวจ้อย อืมส่งหัวใจมาให้
แล้วเป็นแฟนคลับของแฮปปี้ลาล่าตลอดกาลใช่ไหม
ใช่แน่นอนอยู่แล้วเธอก็รู้นี่นะ <laughs> อันนี้ดูแบบติ่งอะความติ่งคุยกันอะ อืม
ใช่
เออน่ารักดี
อ่าแย่จัง ฉันคิดว่าฉันจะต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการปรุงยาต่อแล้วล่ะ แล้วคุยกันต่อนะ
อ่าฉันจะไปเล่นแฮปปี้ลาล่าแล้วล่ะ ฉันจะลองไปเล่นอ่าเลเวลล่าสุดอีกครั้ง
โอเค
มา มาตึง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  ตึงตึง ตึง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 โอ้โหผมไม่รู้นี่นะ มันแอบยากเพราะว่าว้ายนั่นไงที่กดมันอยู่กลางลำตัว โอ้เอ้ยดีแฮะตรงเมื่อกี้ ตึงตึงตึงอ๋อไม่ใช่ผิดดิทึบ เอาว้าวผมพลาดไปสองเลย
แต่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 
เสียงแห่งการประตูโอเคอย่างน้อยก็ดีที่เล่นเกมจบแล้ว ขอบคุณ <laughs> อ่าแล้วพาเลนไม่รู้ว่าพาเลนยังไงนะฮะเป็นพี่ชายหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
สวัสดี ทุกอย่างโอเคดีไหมอ่ะ
ใช่ ผมโอเคผมไม่เป็นไรจุดๆผมโอเค I'm fine thank you and you พวกเราได้ข้อความ จากนายมาที่มันคล้ายๆกันนะ วิญญาณอะเริ่มแข็งกล้าขึ้นแล้ว นายเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยเหมือนกัน ผมแข็งแกร่งพออยู่แล้วนะ ผมจะไม่ทำงานนี้ไปตลอดหรอกนะ สิ่งที่ผมต้องการคือการหยุดพักผ่อน ก็เหมือนเราโดนที่บ้านบังคับทำงานเหมือนกันนะเนี่ยผมก็คงไม่ได้ทำงานนี้ไปตลอดหรอกแบบอย่างนี้ไปเลยนะ
อย่าพูดอะไรที่มันไร้สาระนะ
การเก็บเกี่ยววิญญาณอ่ะเป็นหน้าที่ที่สำคัญ พวกเราทำงาน มาอย่างยากลำบาก แล้วก็เลี้ยงนายมาด้วยงานนี้
คิดให้มันจริงจังเกี่ยวกับชีวิตนายหน่อยสิ
พวกเราคุยกันเกี่ยวกับอนาคตของนายอยู่นะแม่ของนายไปเจอโปรแกรมที่โอ้โห ห้าวัน intensive หมายถึงแบบ feel เหมือนไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยส่งไปเข้าค่ายติวอะไรเงี้ยนะ
ที่ภูเขาเหิงซาน
พวกเราก็จะไปด้วยเหมือนกัน
อ่าเพราะเราสามารถที่จะคุม งานของนายได้นะตอนที่นายกำลังฝึกซ้อมอยู่
อ่าฮะ คือแบบไปทำแทน
นั่นมันมากเกินไปแล้ว
แล้วเกี่ยวกับสิ่งที่ผมต้องการล่ะ ผมต้องการที่จะเป็นแฮปปี้ลาล่า
เศร้าแฮะ แล้วเกี่ยวกับเรื่องที่สิ่งที่ผมต้องการจะทำล่ะ นี่ก็เป็นความสุขของนายนะ นายควรจะนายควรจะคิดให้ตัวเองนั้นดีขึ้น ดีกว่านี้ แต่ว่าพวกเรานั้นก็เป็นผู้ปกครองของนาย พวกเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือหนทางที่ดีที่สุด ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในตอนนี้ ผมจะไม่ไป นี่มันโง่เง่าไปแล้ว โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องถึงไม่ชอบผู้ปกครองตัวเองนะ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกสรรพนามอะไรดี แต่ว่าก็ ผมไม่เข้าใจอันนี้เท่าไหร่ฮะ ถ้าเราตอบไป ผมไม่ไป เออ ผมไม่ไป เออ ผมจะไม่เป็นผู้เก็บเกี่ยววิญญาณอีกต่อไปแล้ว อะไรนะ มีสิ่งอื่นที่ผมอยากที่จะทำ นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่น่ะ อยู่เขาก็พูดขึ้นมาเฉยเลย
เฮ้ย
อ่ะ ฉันเกลียดที่จะมาขัดจังหวะนะ แต่ว่า พวกเรามีปัญหาแล้วอะ พวกมันออกมาแล้ว มวลที่ อ่า ลุกไหม้ออกมา นั่นเป็นสาเหตุของทุกอย่าง และก็มีวิญญาณที่เริ่มที่จะจางหายไป อ้าวแล้ว รู้เลยมันจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับอันนั้น และมันก็จะหาย อื้อ แล้วก็ต้องมาจำคนอีก เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม วิญญาณอะจะยังอยู่ตรงนั้น นายก็แค่จำเป็นที่จะต้อง อ่า ตามดูนะฮะ จับตาดูคนที่โดน เอ่อ วิญญาณหลุดอยู่ <laughs> ไม่แน่ใจเลยว่าอะไร คนแรก คนนี้ต้องมานั่งจับคนอีกไอ้บ้า เอ๋ย อืม อืม ยังโอเคอยู่ ทุกคนแม่งหน้าตาเหมือนกันไปหมดเลย อ่า อ่ะก็ดีแล้วล่ะนะ แบบว่าดีดีมาเกินพอแล้ว ไม่รู้จะไปไงดี แต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่า มันยังจะมีการก่อตัวแบบใหม่อยู่ อืมฮึ อ่าฮะ อืมฮึ มันก็ให้มาง่ายอยู่นะบางที แต่ว่าบางทีมันแบบเป็นหมู่ผู้หญิงในหมู่ผู้ชาย หมู่ผู้ชายในหมู่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหรือมันก็แบบผู้หญิงแถวหน้าผู้ชายแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่ ว้าย อันนี้สองคนด้านหลัง หนึ่ง สอง สวยงาม I do my best นะฮะ ถึงแม้ผมจะเกลียดงานตัวเองอยู่ตอนนี้ โอ้ไม่นะ นั่นมัน โอ้ my
อ๋อ
เคียวของนาย
หายเอ้า
ก็หายไปเหมือนกัน
โอ้ว้าว <laughs> เปิดตัวยิ่งใหญ่ เพลงแม่งโคตรขัดมูดเลย เอ้ย โชว์เทพ อืม โชว์เทพ โอ้โห แหมไม่มาทำเองตั้งแต่แรก
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
พวกเรามานี่เร็วที่สุดแล้ว เมื่อตอนที่พวกเราเห็นข่าวนะ รู้เรื่องนะ รับเรื่อง
ฉันดีใจที่พวกเรามาได้ทันเวลา
มันก็ยังมีการจับกลุ่มกันเหรอ อยู่ที่ใจกลางเมืองอะนะ อ่า อย่าไปอยู่ใกล้ที่ที่นั่นดีกว่านะ อืม
พวกเราเป็นห่วงเกี่ยวกับนายมากเลยนะ
นายไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของนายเองหรอกนะ ฉันรู้ว่าพวกเรานั้นบางทีก็เข้มงวดเกินไป
แต่ว่าพวกเราก็อยากที่จะทำให้นายปลอดภัย
โอ้ my god น้ำตาจะไหล เฮลทำไมต้องน้ำตาไหลตอนนี้
แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่นายตัดสินใจที่จะทำก็ตาม อ่ะ พวกนายไปไหนกันอะอีเดล เอ่อ นายไปอยู่ไหนน่ะ ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้ที่เมืองน่ะวุ่นวายไปหมดเลย นายไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันต้องการความช่วยเหลือน่ะแป๊บนึงนะเมา <laughs> ไม่ได้ใช้งานเมาส์เมาส์นานจัดไฟดับไปแล้วโอเค
อ้าวว่ามาเลย อะไรล่ะ
อันนี้แล้วกัน ฉันต้องการแฮปปี้ลาล่าไม่รู้ต้องการไปทำไม
อ่า พวกเราสามารถใช้แฮปปี้ลาล่าได้นะตอนนี้
อะไรวะ
เดี๋ยวนะ นี่นายหมายถึง โอเค ฉันจะไปเอาของมาเดี๋ยวนี้ละ แต่ว่านายแน่ใจแล้วใช่ไหมอะ นายจำเป็นที่จะต้องจ่ายมันนะ
ฉันเก็บเงินมามากพอแล้วล่ะ
โอ้
บ้าจริงใช้แดงบ่อยมาก
โอเค ในที่สุดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว อ่ายังไงฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไม
อยู่ๆนายถึงเอาเรื่องนี้กลับขึ้นมาพูดอะนะตอนเนี้ย ฉันมีแผนน่ะเชื่อฉันสิ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะอะไรเงี้ยมันเป็นเวลาที่เหมาะสมน่ะ
โอเค พวกเราจะไปเจอกันที่ไหนอะ
ใจกลางเมืองเอาแล้วน้อง แล้วเขาสั่งให้ไม่ไป
โอเค ให้เวลาฉันยี่สิบห้านาทีนะ น้อง
อ้อโยนเคียวทิ้งโอ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักมากอ้ายน่ารักอ่ะ <laughs> อ๋อทำไมโลกสดใสเออดีว่ะอืมเอาละเก็บ rhythm อีกแล้วอืมอันนี้เป็น rhythm ดีจัง น้องแมวก็อยู่ด้วย อืมอืมยกหัวยกตัวน่ารักอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้ อ๋อมีคุณเอเดลใช่ไหมผมไม่รู้จะอ่านว่าไงดีอีเดล โอ้อ้าวลืมกด <laughs> เฮ้ยมีคนคนหันมามาแล้วอะ
อ๋อนั่นมันเยี่ยมไปเลย
แล้วคือตอนนี้คนเห็นแล้วโอ้คนเต้นคนเต้นคนเต้น คนเริ่มโยก เออผู้ปกครองเราก็มาด้วย มาโบกสะบัดนะ <laughs> เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์ น่ารักอ่ะ พอเป็นพาสเทลแล้วแบบน่ารักขึ้นเยอะเลย โอ้ได้เงินเต็มเลยโอ้ได้เป็นกอบเป็นกำจากคอนเสิร์ตโอ้เต้นลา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 เลยที่ฟงไม่โชว์ <laughs> อ่ะลุงกลับมาที่ลุงเฉยอะไรวะ
ถึงเวลาแล้ว ขอโทษที่ให้รอนะ เพราะเราค่อนข้างทำงานเยอะเลยล่ะ แล้วก็ยังมีการจัดแสดงอีกมากมายที่จะต้องทำ
โอ้ว้าวน้อง
ก็นะท่านก็ทำในสิ่งที่นายต้องทำเถอะ
เต้นสวดส่ง <laughs> เออน่ารักจังโยกหัวตาม <laughs> โจโอ้ยลุงก็หลับไปเลยโอ้น่ารักมาก เกมน่ารักมาก จะบ้าตายเกมดีมากเลยอ่ะ อ๋ออ๋อยังไม่จบอ่ะ ขอบคุณที่เล่น A Day in the Life of Death เพราะเรามีเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการทำเกมนี้ อ่า เป็นงานที่หนักหนาเลยล่ะ อือฮึ อ่าฮะ โอเค ตอนนี้พวกเราสามารถพักได้แล้ว เย้ <laughs> แบบพูดนาน อ่า เกมนี้ Present by อันนี้คือวิธีการ <laughs> อ่า ใส่เครดิตแบบ <laughs> แบบใด ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เล่น อือหือ เกมน่ารักมาก ผมดีใจมากนะที่ผมได้เล่นเกมนี้ อยากเผยแพร่เกมนี้ให้ทุกๆคน ไปดูกัน เนื้อหาแบบดีมาก แล้วคือผมค่อนข้างที่จะเป็นติ่งเกี่ยวกับอะไรที่เป็นอ่าฮาโลวีนนะฮะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความตาย แล้วก็เรื่องการงานชีวิตในหน้าที่ของเรานะฮะ ก็เห็นได้ บ่อยมากๆเลยเนาะ เกี่ยวกับ พ่อแม่ที่แบบบังคับ ลูกให้เรียนอะไรเงี้ยเนาะ แบบทำหน้าที่มันก็เป็นแบบค่านิยมนู่นนี่นั่นนะเนาะ เข้าใจได้ ก็ทุกคนก็มีวันที่เหนื่อยนะฮะ แล้วเราก็จำเป็นต้องการที่จะพักผ่อนเหมือนกัน ในที่นี้เขาอาจจะสื่อว่า งานที่ น้องเขาทำประจำเนี่ย เปลี่ยนให้งานที่ทำประจำเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบแทนนะฮะ ซึ่งมันก็ได้ผลออกมาดีมากๆ อยู่ที่แล้วแต่แต่ละคนจะตีความเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเกมมัน ปล่อยพื้นที่อย่างอิสระเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว รู้สึกซาบซึ้งมากๆนะที่เล่นเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ ถ้าตรงไหนตกหล่นผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย